สวัสดีทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะคะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับจิ๊บ รบกวนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่จิ๊บนะจ๊ะ สี่สิบห้า นัดหมายเวลาดูดวงส่วนตัวกันได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นี่คือคำเตือนก่อนดูดวง อย่าเพิ่งรีบเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ หรือเรื่องราวอาจจะสลับกัน หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคุณเพียงแค่นิดเดียวก็เป็นไปได้สำหรับคนที่มีความสุขดีอยู่ ชีวิตก็จะยังมีความสุขดีอยู่ แล้วก็ถ้าหากว่ามีปัญหาก็มีแนวโน้มว่าจะมีปัญหาตามที่ไพ่บอกนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน มาถึงเวลาแล้ว ไปดูดวงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ราศีมังกร วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีมังกรที่มีคู่แล้วนะคะ คลิปนี้สำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ คนที่มีแฟนแล้ว ตกลงแล้วแต่งงานแล้วอยู่ด้วยกันแล้ว หรือแค่ตกลงกันเป็นแฟน ก็ถือว่ามีคู่แล้วนะคะ งั้นมาดูกันต่อเลยค่ะว่าดวงของราศีมังกรในเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับคนที่เกิดในราศีมังกร คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ไปจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ มาดูภาพรวมกันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวขึ้นไพ่ภาพรวมไว้ให้ตรงนี้นะ ภาพรวมของความรักในเดือนเมษายนเป็นอย่างไรบ้าง ราศีมังกรคะ ตัวตนของคุณนะ ค่อนข้างที่จะนิ่งเฉย ราศีมังกรในเดือนเมษายนค่อนข้างจะเหมือนนักบวชนะคะ คือเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษ แล้วก็แอบมีความหงุดหงิดอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอยู่บ่อยๆนะคะ นี่คือตัวตนของคุณหรือว่าสภาพความรักของคุณก็คือเฉยๆ แล้วก็มีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงบ้างเล็กน้อย คือเหวี่ยงเหวี่ยงหน่อยนะคะ แต่ว่าในตำแหน่งของความสัมพันธ์เป็นไพ่ Queen of Pentacles ซึ่งถือว่าความรักดีนะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับแฟนในช่วงเดือนเมษายนคือดีมากคือต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตัวเอง ราศีมังกรเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เก่ง แล้วก็เป็น เป็นคนที่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยคือเป็นช้างเท้าหน้าได้ เป็นคนที่ออกความคิดเห็นได้วางแผน หรือนำพาครอบครัวไปสู่จุดที่ประสบความสำเร็จได้ในเดือนเมษายน ความสัมพันธ์ค่อนข้างแน่นแฟ้นและผู้หญิงเป็นช้างเท้าหน้า ถ้าหากว่าคุณเป็นราศีมังกรผู้ชายนะ แปลว่าความสัมพันธ์ของคุณก็ดีค่ะ ดีโดดเด่น แล้วก็ความสัมพันธ์ค่อนข้างแน่นแฟ้น และตัวคุณเองค่อนข้างที่จะยอมแฟนในช่วงนี้นะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายแปลว่าคุณค่อนข้างที่จะยอมผู้หญิงในช่วงนี้ ยอมปล่อยให้เขาทำนั่นทำนี่ แล้วคุณก็สบายใจด้วยในการยอมนั้นไม่ได้รู้สึกที่จะถูกบังคับอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับแฟน ในเดือนเมษายนดีมากๆสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ แต่ว่าอาจจะมีบางช่วงที่ เฉยๆต่อกันแล้วก็หงุดหงิดใส่กันเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ได้ดี แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขดีด้วยนะคะ แต่ว่าไพ่บทสรุปค่ะเป็นไพ่ The Moon แปลว่าในใจลึกๆนะ ราศีมังกรเองในใจลึกๆไม่แน่ใจว่าเราจะคบกันได้นานขนาดไหน เราจะคบกันได้จริงๆหรือเปล่า รู้สึกเหมือนค่อยๆคบกันไปแล้วก็ดูๆกันไป ในใจลึกๆยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นัก แต่ในความสัมพันธ์ที่แสดงออกนั้นดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ อ่ะ งั้นมาดูกันต่อว่าแล้วคู่ของราศีมังกรคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนเมษายนนะคะ คู่ของราศีมังกรน่ะเขารู้สึกว่าคุณนะราศีมังกรคือคนที่ดีที่สุด คนที่เก่ง คนที่เพียบพร้อม คนที่เหมาะสมที่จะเป็นภรรยาของเขาหรือเป็นสามีของเขา เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้คู่ของราศีมังกรน่ะรู้สึกต่อราศีมังกรว่าเป็นคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขาเลย และแถมไพ่บทสรุปยังเป็นไพ่ Page of Cup แปลว่าเขาคิดถึงคุณตลอดเลยนะ คู่ของราศีมังกรทั้งคิดถึง ทั้งรู้สึกว่านี่คือคนที่ใช่ที่สุด เพราะฉะนั้นคู่ของคุณคิดกับคุณแบบ perfect มากๆ เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่ และเขาก็คิดถึง คือ คือทั้งเหตุผลและความรู้สึกไปในทางเดียวกัน คือเขาคิดถึงคุณมาก และเขาก็รู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่มากๆนะคะ คือดีเลย คู่ของคุณคิดกับคุณดีมาก และแถมนะ เขายังรู้สึกว่านี่แหละคือคนที่สามารถสร้างครอบครัวได้ เขารู้สึกว่านี่คือคนที่เป็นครอบครัวได้จริงๆนะคะ และยังไม่พอนะ อ่ะ อันนี้คือความรู้สึกของเขาในเดือนเมษายน แต่ว่ามันจะมีส่วนลึกๆ เล็กๆ น้อยๆ ในเดือนเมษายนที่คู่ของคุณเขาจะรู้สึกเสียใจเกี่ยวกับการกระทำของราศีมังกรเล็กๆ น้อยๆ เพราะ รู้สึกว่าราศีมังกรมีเรื่องโกหกเขาอยู่หรือเปล่า อาจจะเป็นการโกหกเล็กๆน้อยๆ หรือว่าเขารู้สึกได้อะว่ามันไม่จริง เขารู้สึกได้ว่าเขากำลังถูกหลอกอยู่เล็กๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างอื่นดีหมดเลย แต่เขามีความรู้สึกอย่างนี้อยู่ในใจลึกๆ เล็กๆน้อยๆ ซึ่งเขาจะแสดงออกหรือเปล่าเนี่ย แต่ละคู่ไม่เหมือนกันนะคะ งั้นมาดูกันต่อว่า แล้ว แล้วราศีมังกรล่ะ ในเดือนเมษายนเนี่ยรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรัก เดี๋ยวขึ้นไพ่ภาพรวมให้นะคะ ราศีมังกรเองเนี่ยนะ พอดูไพ่แล้ว ราศีมังกรเองรู้สึกว่าจริงๆแล้วตัวเองมีความสุขมากเกี่ยวกับความรัก เพราะไพ่ The Star เป็นบทสรุปเลย คุณมีความสุขมากๆ คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนสำคัญ และคุณก็โดดเด่น คุณ คุณมีความสุขกับชีวิตคู่ในเดือนเมษายน แต่ว่ามันจะมีอยู่เรื่องบางเรื่องที่ทำให้คุณเองอึดอัดคุณอึดอัดมากๆ พูดไม่ออกบอกไม่ถูก เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คุณไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้ หรือเรื่องเหล่านั้นมันอาจจะไม่ได้เกิดจากคุณ แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว แล้วคุณไม่รู้จะทำยังไง และคุณก็ทำอะไรไม่ได้ด้วย สิ่งที่คุณทำคือ คุณทำหน้าที่ของคุณต่อไปแล้วคุณก็ทำหน้าที่ของคุณได้ดี ในส่วนของเรื่องที่คุณไม่สามารถจัดการได้และคุณอึดอัดอยู่เล็กๆน้อยๆนั้น ราศีมังกรใช้วิธีการเจรจาและทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น แต่มันเป็นเรื่องเล็กๆที่มันเป็นอะไรที่สะกิดใจอยู่ในใจของราศีมังกรเอง แล้วก็คู่ของเขาด้วยนะคะอ่ะลองดูแล้วกันแต่ละคู่ไม่เหมือนกันนะคะ แต่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆมากๆ น่าจะปรับความเข้าใจกันได้ งั้นมาดูกันต่อว่าแล้วราศีมังกรควรทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนเมษายนนะคะ ขึ้นไพ่ภาพรวมให้ตรงนี้ ไพ่บอกว่าแบบนี้ค่ะ ไพ่บอกว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคู่ที่รักกันมาก หวานกันมาก ไพ่สองถ้วยคือไพ่คู่รักที่ดีที่สุดขึ้นในความสัมพันธ์ของราศีมังกรกับคู่นะ เพราะฉะนั้นในเดือนเมษายนอย่างที่บอกคุณกับคู่มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมาก หวานมาก มีความสุขมาก แต่ว่า ความรู้สึกบางอย่างที่รู้สึกว่าถูกตำหนิหรือตำหนิอีกฝ่ายหนึ่งหรือมีข้อกังขาที่จะมีอีกฝ่ายหนึ่ง คือเรียกว่าไม่ว่าอาจจะเป็นอาจจะเป็นราศีมังกรเองทำอะไรให้ถูกตำหนิหรือคู่ของราศีมังกรเองรู้สึกเหมือนถูกตำหนิ หรือมีเรื่องบางเรื่องที่กังขากันอยู่เล็กๆในใจเนี่ย มันจะแก้ไขได้ค่ะ มันสามารถพัฒนาแก้ไขและปรับปรุงได้ด้วยนะ เพราะไพ่ใบนี้ปรากฏประกบอยู่ตรงข้างๆกับไพ่ห้าดาบ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่ค่อยจะสบายใจกันอยู่ มันสามารถแก้ไขและพัฒนาและทั้งคู่พร้อมที่จะปรับปรุง และสถานการณ์ทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้นไพ่ Judgment อยู่ในบทสรุปนะคะ เพราะเพราะอย่างนั้นเนี่ยมันแปลว่าไม่ต้องห่วงเลย แค่คุณพยายามปรับปรุงตัวเอง พัฒนาตัวเองในส่วนที่มันรู้สึกไม่ดีให้ดีขึ้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นเอง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ว่าคู่ไหนจะเป็นเรื่องอะไร แก้ไขได้ด้วยการติดต่อสื่อสารคุยกันให้เข้าใจนะคะ มันเกิดจากการสื่อสาร เพราะฉะนั้นสื่อสารกันให้เข้าใจแล้วมันก็จะดีขึ้นเองค่ะ โอเค ถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยมากสำหรับราศีมังกรนะคะ ดูแล้วภาพรวมความรักคุณมีความสุขดีมาก ความสัมพันธ์ค่อนข้างเหนียวแน่นและแน่นแฟ้นมากในเดือนเมษายนค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ